การแข่งขันทางการค้า เรื่องอุตสาหกรรมเบียร์ไทยและการบังคับค้าพ่วงสินค้า ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัวอย่างคดีนั้น เราต้องทำความเข้าใจในหลักการและเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายการแข่งขันทางการค้าก่อน โดยแบ่งหัวข้อได้ดังนี้ 1. การนิยามตลาด 2. การใช้อำนาจเหนือตลาด 3. การบังคับค้าพ่วงสินค้า และ 4. การตกลงท่ามกลางธุรกิจที่ก่อให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ในเรื่องนิยามตลาดนั้น เป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาว่าการกระทำของธุรกิจหนึ่งๆนั้น ตกอยู่ภายใต้กฎหมายการแข่งขันทางการค้าหรือไม่ เพราะการที่เราจะใช้กฎหมายการแข่งขันทางการค้าได้นั้น เราจะต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจที่ได้กระทำความผิดตามกฎหมายการแข่งขันนั้น เป็นธุรกิจที่อยู่ในตลาดอะไร และการกระทำของธุรกิจนั้น มันส่งผลกระทบต่อตลาดใด เพื่อที่จะได้นำกฎหมายการแข่งขันทางการค้านั้น ไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้อง โดยการที่จะระบุขอบเขตนิยามตลาดนั้น แบ่งได้เป็น 4 หลักด้วยกัน ได้แก่ 1. ตลาดกับขอบเขตด้านสินค้าหรือ products market เป็นการพิจารณาว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าเดียวกันหรือไม่ในตลาด เช่น การพิจารณาว่าการที่ธุรกิจในตลาดที่แข่งขันกันนั้น ผลิตสินค้าเดียวกันหรือไม่ในการแข่งขัน เริ่มจากตัวอย่างง่ายๆ จำพวกสินค้าในกลุ่มธุรกิจเดียวกัน เช่น ผงซักฟอกยี่ห้อบิสกับยี่ห้อโอโม่ หรือน้ำอัดลมยี่ห้อเป๊ปซี่กับยี่ห้อโค้ก เมื่อดูที่ตัวสินค้าแล้วจะต้องพิจารณาต่อไปว่า หากมีการขึ้นราคาสินค้า ผู้บริโภคจะสามารถเปลี่ยนไปใช้สินค้าอื่นทดแทนได้หรือไม่ โดยเครื่องมือในการพิจารณานั้นได้แก่ Sniff Test ซึ่งเป็นการขึ้นราคาสินค้า 5-10% เพื่อพิจารณาว่าหากมีการขึ้นราคาสินค้าแล้ว ผู้บริโภคจะเปลี่ยนไปใช้สินค้าอื่นแทนหรือไม่ หากผู้บริโภคเปลี่ยนไปใช้สินค้าอื่นแทน แสดงว่าสินค้าดังกล่าวนั้น เป็นสินค้าที่ทดแทนสินค้าที่ขึ้นราคาได้ แล้วอาจถือได้ว่าสินค้าทั้งสองนั้นอยู่ในตลาดเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น น้ำอัดลมยี่ห้อโค้กราคาขวดละ 30 บาท และน้ำอัดลมยี่ห้อเป๊ปซี่ ราคาขวดละ 31 บาท หากน้ำอัดลมยี่ห้อโค้กขึ้นราคา 10% เป็นขวดละ 33 บาท และหากผู้บริโภคที่เคยซื้อน้ำอัดลมยี่ห้อโค้กเปลี่ยนไปซื้อน้ำอัดลมยี่ห้อเป๊ปซี่แทน แสดงว่าน้ำอัดลมยี่ห้อโค้กกับยี่ห้อเป๊ปซี่เป็นสินค้าที่ทดแทนกันได้ และถือว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในตลาดเดียวกัน 2. ตลาดกับขอบเขตด้านภูมิศาสตร์ Geographic Market เป็นการพิจารณาขอบเขตตลาดจากภูมิศาสตร์ เป็นตัวแปรสำคัญในการพิจารณาการนิยามตลาด โดยตลาดกับขอบเขตด้านภูมิศาสตร์นั้น อาจเป็นระดับอำเภอ แขวง จังหวัด หรือประเทศ โดยเราสามารถพิจารณาขอบเขตด้านภูมิศาสตร์ได้จากการที่สินค้าหนึ่งราคาสูงขึ้น 5-10% ในพื้นที่ที่กำหนด และให้สังเกตว่าผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าจากเขตอื่นที่ราคาต่ำกว่าได้หรือไม่ หากผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าจากเขตอื่นที่ราคาต่ำกว่าได้แล้ว แสดงว่าสินค้านั้นทดแทนกันได้ในด้านภูมิศาสตร์ อีกทั้งยังต้องพิจารณาว่าถ้าผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าจากเขตอื่นได้แล้ว จะสามารถซื้อสินค้าอื่นมาทดแทนได้เป็นระยะทางที่ไกลมากที่สุดเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้กำหนดขอบเขตตลาดด้านภูมิศาสตร์ของสินค้าได้อย่างถูกต้อง 3. ตลาดกับช่วงเวลาของธุรกิจ Temporal Market โดยอาจพิจารณาได้จากช่วงเวลาที่มีความต้องการสินค้าหรือบริการที่มากหรือน้อย หรือพิจารณาจากฤดูกาล หรือพิจารณาจากช่วงวันหยุดที่ยาวกับช่วงเวลาปกติ เป็นต้น 4. ตลาดของสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกัน หรือตลาดที่เกี่ยวข้องกัน Relevant Market โดยต้องพิจารณาว่ามีสินค้าอื่นที่ผูกโยงกับการใช้สินค้าหลักหรือไม่ ซึ่งอาจนำไปสู่ตลาดรองของตลาดหลัก โดยตลาดรองนั้นคือตลาดที่ขายสินค้าที่จำเป็นต่อสินค้าหลัก เช่น มีดโกนหนวดและหัวเปลี่ยนมีดโกนหนวด หรือปรินเตอร์และหมึกพิมพ์ของปรินเตอร์ 2. การใช้อำนาจเหนือตลาดอย่างไม่เป็นธรรม คือการที่ผู้ประกอบธุรกิจซึ่งมีอำนาจเหนือตลาดได้กระทำการ เช่น การกำหนดราคาที่ไม่เป็นธรรม การบังคับค้าพ่วงสินค้า หรือการกระทำพฤติการใดๆ อันส่งผลต่อการแข่งขันในตลาด หลักเกณฑ์ในการเป็นผู้ประกอบธุรกิจซึ่งมีอำนาจเหนือตลาดนั้น พิจารณาเบื้องต้นได้จากการที่ผู้ประกอบธุรกิจรายใดรายหนึ่งในตลาดสินค้าใดสินค้าหนึ่ง หรือบริการใดบริการหนึ่งมีส่วนแบ่งในตลาดในปีที่ผ่านมาตั้งแต่50%ขึ้นไป และมียอดขายในปีที่ผ่านมาตั้งแต่ 1,000 ล้านบาทขึ้นไป การบังคับค้าพ่วงสินค้าหรือ Tie Sale คือการที่ธุรกิจผูกขาดหรือธุรกิจที่มีอำนาจในตลาด ตั้งข้อกำหนดในสัญญาซื้อขายสินค้าของตนว่า นอกจากจะซื้อสินค้าที่ตนผูกขาดหรือควบคุมตลาดอยู่แล้ว จะต้องซื้อสินค้าอื่นของตนไปด้วย
การตกลงกันท่ามกลางธุรกิจที่อาจก่อให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม โดยปกติเนี่ยธุรกิจในตลาดเดียวกันจะต้องแข่งขันกันครับ แต่บางครั้งธุรกิจต่างๆเนี่ยก็อาจที่จะคล้อยตามกัน เพื่อสร้างผลกำไรโดยละทิ้งการแข่งขันทางการค้า แล้วหันมาร่วมกันกำหนดตลาด ซึ่งการร่วมกันกำหนดตลาดเนี่ยอาจนำไปสู่การลดลงของประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ และการขาดการพัฒนาสินค้าและบริการใหม่ๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบต่อผลประโยชน์ของผู้บริโภคครับ การตกลงกันท่ามกลางธุรกิจนั้นมี 2 แบบ 1. การตกลงในตลาดเดียวกันในลักษณะการแข่งขันแนวราบ หรือ horizontal agreement และ 2. การตกลงการค้าในแนวดิ่ง หรือ vertical agreement เริ่มด้วยการตกลงในตลาดเดียวกันในลักษณะการแข่งขันแนวราบ ซึ่งเป็นการทำข้อตกลงของธุรกิจในตลาดเดียวกัน ที่ขายสินค้าและบริการเหมือนกันครับ เช่นตามตัวอย่างนะครับ คือบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป A B C D และ E ครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้ง 5 บริษัทเนี่ยต้องแข่งขันกันครับ แต่บริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้ง 5 ที่ต้องแข่งขันกันนั้น กลับทำการร่วมกันทำข้อตกลง เพื่อหาผลประโยชน์ร่วมกันจากผู้บริโภคแทนครับ ซึ่งการทำข้อตกลงเนี่ย ทำให้เกิดผลกระทบต่อการแข่งขันทางการค้าและประโยชน์ของผู้บริโภคโดยตรงครับ ต่อมานะครับ เป็นการตกลงการค้าในแนวดิ่ง ซึ่งก็คือการตกลงกันของผู้ประกอบธุรกิจที่มีระดับต่างกันครับ เช่น ผู้ผลิตและผู้ขายสินค้าครับ ซึ่งข้อตกลงนั้นอาจจะเป็นการตกลงด้านราคาระหว่างผู้ประกอบธุรกิจ เช่น การตกลงราคาขั้นต่ำและการกำหนดระดับราคา ซึ่งมันทำให้เกิดความไร้อิสระในการตั้งราคา และทำให้เกิดการจำกัดการแข่งขันทางการค้าครับ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการค้าพ่วง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตกลงกันระหว่างผู้ประกอบธุรกิจเช่นกัน ซึ่งการบังคับค้าพ่วงนี้คือข้อตกลงที่ว่าหากได้รับหรือซื้อสินค้าที่ 1 แล้ว จะต้องรับหรือซื้อสินค้าชิ้นที่ 2 ด้วย ซึ่งมันอาจเป็นการจำกัดอิสระในการแข่งขันทางการค้าในตลาด และอาจไปสัมพันธ์กับเรื่องการใช้อำนาจเหนือตลาดด้วยครับ
จากที่ได้มีการกล่าวถึงหลักการและหลักกฎหมายไปก่อนหน้านี้ ต่อมาเราก็จะทำการปรับวินิจฉัยกับคดีตัวอย่าง ซึ่งคดีที่เรายกขึ้นมาคือกรณีของการบังคับขายพ่วงสินค้า ได้แก่สุราและเบียร์ โดยข้อเท็จจริงมีอยู่ว่า บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน เป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า พบว่ามีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ามีการใช้อำนาจเหนือตลาด ซึ่งผู้ผลิตสุรามีพฤติกรรมการขายพ่วงเบียร์ให้แก่ตัวแทนจำหน่าย และร้านค้าจำหน่าย ทั้งนี้ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ร้องเรียนว่าบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน ผู้ผลิตเบียร์อาชา มีพฤติกรรมขายสุราพ่วงเบียร์ และมีการนำเบียร์มาขายในราคาต่ำกว่าทุน โดยที่บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บังคับให้ตัวแทนจำหน่ายช่วง ผู้ค้าส่ง ทางร้านค้า โรงแรม และภัตตาคารร้านอาหารต่างๆ ซึ่งเป็น SME ซื้อและขายสุราพ่วงเบียร์ ซึ่งส่งผลให้ลูกค้าต้องถูกจำกัดการซื้อการขาย ต่อมาคือนิยามตลาดเพื่อจำกัดขอบเขตธุรกิจตลาด โดยตลาดเบียร์ได้แก่ เบียร์ยี่ห้อสิงห์และเบียร์ยี่ห้อช้าง ซึ่งเป็นสินค้าที่ทดแทนกันได้ กล่าวคือ ถ้ามีการลดราคายี่ห้อหนึ่ง ผู้บริโภคก็จะเลือกสินค้าที่ลดราคาหรือมีราคาถูกกว่าอีกยี่ห้อ สำหรับขอบเขตของตลาดทางภูมิศาสตร์ ไม่จำเป็นต้องพิจารณา เพราะเบียร์ขายได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทย และตลาดกับช่วงเวลาของธุรกิจก็ไม่จำต้องพิจารณาเช่นกัน เพราะเบียร์เป็นสินค้าที่ขายในช่วงเวลาเดียวกัน คือ 11 โมงถึงบ่าย 2 โมง และ 5 โมงถึงเที่ยงคืน และห้ามขายในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันเลือกตั้งเช่นเดียวกัน จากประกาศหลักเกณฑ์การเป็นผู้ประกอบธุรกิจซึ่งมีอำนาจเหนือตลาด ซึ่งเน้นไปที่การกำกับและห้ามธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดค่อนข้างสูงใช้อำนาจเหนือตลาดในทางที่ไม่เป็นธรรม โดยพิจารณาจากธุรกิจที่มีส่วนแบ่งในตลาด50%และมียอดเงินขายในปีที่ผ่านมาตั้งแต่ 1,000 ล้านบาท ให้เป็นผู้ประกอบธุรกิจซึ่งมีอำนาจเหนือตลาด เมื่อข้อมูลปรากฏว่าบริษัทไทยเบเวอเรจมีส่วนแบ่งตลาดถึง 63.98% และคาดว่ามียอดขายในปีที่ผ่านมามากกว่า 1,000 ล้านบาท บริษัทเบียร์ช้างจึงเป็นผู้ประกอบธุรกิจซึ่งมีอำนาจเหนือตลาด โดยพฤติกรรมที่บริษัทไทยเบเวอเรจได้กระทำในการใช้อำนาจเหนือตลาด คือกำหนดเงื่อนไขในลักษณะที่ไม่เป็นธรรมให้ผู้ประกอบการธุรกิจอื่น ซึ่งเป็นคู่ค้าของตนต้องจำกัดการบริการ การผลิต การซื้อการจำหน่ายสินค้า ตามมาตรา 50 อนุมาตรา 2 ซึ่งข้อกำหนดเงื่อนไขในลักษณะที่ไม่เป็นธรรมดังกล่าว คือการขายสุราโดยบังคับให้ขายเบียร์ช้างพ่วงไปด้วย แต่เนื่องจากหลักเกณฑ์การเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดยังไม่ประกาศใช้ในขณะที่ข้อพิพาทนี้เกิดขึ้น จึงยังไม่มีการบังคับใช้บทบัญญัติมาตรา 50 อนุ 2 นี้ได้ คณะกรรมการแข่งขันทางการค้าจึงทำได้เพียงแจ้งตัวแทนจำหน่ายช่วงว่าการขายสุราพ่วงเบียร์เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อาจเข้าข่ายความผิดมาตรา 50 อนุมาตรา 2 ควรระงับการกระทำดังกล่าว และให้กรมการค้าภายในติดตามพฤติการ ทางการตลาดของกลุ่มผู้ผลิตและผู้จำหน่ายสุราและเบียร์เป็นกรณีพิเศษ และรายงานให้คณะกรรมการทราบเป็นระยะเท่านั้น ในประเด็นเรื่อง vertical agreement และการค้าพ่วง เป็นกรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจที่ทำข้อตกลงไม่ใช่ธุรกิจที่อยู่ในตลาดเดียวกัน แต่เป็นตลาดที่มีความเกี่ยวข้องกัน เนื่องจากเป็นธุรกิจที่อยู่ในสายพันธุ์ธุรกิจเดียวกัน และทำการค้าเชื่อมโยงกัน ในลักษณะที่ต้องมีการส่งสินค้าเป็นขั้นตอน ในกรณีสุราพ่วงเบียร์ คือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด บังคับให้ตัวแทนจำหน่ายช่วงผู้ค้าส่งทั้งร้านค้าโรงแรม และภัตตาคารอาหารต่างๆ ซึ่งเป็น SME ซื้อและขายสุราพ่วงเบียร์ ซึ่งส่งผลให้ลูกค้าต้องถูกจำกัดการซื้อการขายซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายมาตรา 50 อนุมาตรา 2 และยังเข้าข่ายตามมาตรา 55 อนุมาตรา 4 ในกรณีที่ได้ทำข้อตกลงในธุรกิจที่ไม่ใช่ตลาดเดียวกัน ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้เป็นความผิด เมื่อบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดใช้อำนาจเหนือตลาดอย่างไม่เป็นธรรมโดยบังคับขายพ่วงสินค้าตามมาตรา 50 อนุมาตรา 2 และทำข้อตกลงกับธุรกิจขายปลีกให้ซื้อสินค้าของตนแบบพ่วงตามมาตรา 55 อนุมาตรา 4 จริง ดังนั้นทางบริษัทก็สามารถถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งตามมาตรา 60 และต้องนำคดีขึ้นสู่ศาลภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ผู้ได้รับเสียหายรู้หรือควรได้รู้ถึงเหตุดังกล่าวตามมาตรา 70 เมื่อบริษัทได้ก่อให้เกิดปัญหาต่อการแข่งขันในตลาดทำให้เกิดผลกระทบต่อผู้บริโภคและผู้ประกอบการอื่นในตลาดอย่างมาก จึงต้องระวังโทษอาญาได้แก่ จำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 10% ของรายได้ในปีที่กระทำความผิดหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 72 เมื่อบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด ได้กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 55 อนุมาตรา 4 จริง จึงต้องระวางโทษทางปกครอง โดยต้องชำระค่าปรับทางปกครองในอัตราไม่เกิน 10% ของรายได้ในปีที่กระทำความผิด และในกรณีที่การกระทำความผิดในปีแรกของการประกอบธุรกิจ ก็ให้ชำระค่าปรับทางปกครองไม่น้อยเกิน 1 ล้านบาท ซึ่งคำว่ารายได้นั้นหมายถึงรายได้ทั้งหมด ไม่ได้นับเฉพาะผลกำไรเท่านั้น ตามมาตรา 82